สวัสดีครับ วันนี้ช่องเชฟชวนชิมก็นำเมนูปลาหมึกย่างหอมๆอร่อยๆพร้อมสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆมาฝาก เอฟ ซี ให้ได้ลองนำไปทำทานกันดู เป็นสูตรหมักสดใช้ย่างขายที่ชายหาดสมัยเชฟชาติทำงานอยู่นะครับ ปลาหมึกเลือกใช้ได้ตามชอบนำไปล้างทำความสะอาดให้ดี หมักด้วยซอสหอยนางรมสองช้อนโต๊ะสำหรับปลาหมึกหนึ่งกิโล ซอสพริก หนึ่งถึงสอง ช้อนโต๊ะ ผงขมิ้นครึ่งช้อนชา อยากให้สีเข้มใส่เป็นซีอิ๊วดำได้นะครับ แล้วก็คลุกเคล้ารสชาติให้เข้ากัน แล้วนำไปย่าง ส่วนน้ำจิ้มวันนี้เชฟชาติใช้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวนะครับ เราก็นำส่วนผสมลงเครื่องปั่น พริกขี้หนูสวนเขียวนะครับลงไป ตามด้วยกระเทียมไทยหรือว่ากระเทียมจีนก็ได้นะครับ ตามด้วยรากผักชีรวมต้นรวมใบ เพิ่มความหอมรวมถึงแต่งสีสันให้สวยงามด้วยใบสะระแหน่ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมดองรวมถึงหัวกระเทียมดองด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำปลาให้เป็นน้ำปลาแท้นะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำมะนาว แนะนำให้เป็นน้ำมะนาวสดจากลูกนะครับ แล้วก็เกลือปลายช้อนชา ตามด้วยน้ำตาลทรายลงไปครับ ส่วนผงชูรสเราจะมาเติมตอนท้ายนะครับ ถ้าไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ ปิดฝาเครื่องปั่น แล้วก็ปั่นให้มีความละเอียดนิดนึงนะครับสำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวนี่นะครับ กลิ่นนี่หอมมากๆ พอน้ำจิ้มมีความละเอียดแล้วเราก็ลงเป็นผงชูรสลงไป แล้วก็ปั่นซ้ำไม่ต้องเยอะนะครับ ปั่นแป๊บเดียวพอ เดี๋ยวน้ำจิ้มเราจะสีไม่สวยนะครับ เท่านี้น้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวหอมๆแซ่บๆอร่อยๆก็ได้แล้วนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรนี้เหมาะที่จะทานกับอาหารซีฟู้ดอาหารทะเลมากๆ จะใช้จิ้มใช้ราดก็ได้ ก็ฝากท่านผู้ชมลองนำไปทานกันดูนะครับสำหรับเมนูปลาหมึกย่างพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเขียวแบบแซ่บๆ อี พี นี้เชฟชาติลาไปก่อน สวัสดีครับ